ยังค่ะทุกคน อีกหนึ่งเมนูนะคะ วันนี้เราจะมาทำพัฟไส้กรอกค่ะ แล้วก็ homemade jam นะคะ แยกกันเป็นสองเมนูข้าวหวานค่ะ เรายังคงวุ่นวายอยู่กับการใช้เตาอบ เรามาดูกันดีกว่าว่ารอดไม่รอด อันนี้เหมือนจะเริ่มพังตั้งแต่แป้งแล้วนะคะ คือเขาไม่ได้แยกมาเป็นแผ่นๆให้อ่ะ ก็ไม่รู้ว่างั้นเอาครึ่งหนึ่งสามชั้น แต่มันมีเศษอันนี้ด้วยไม่รู้ว่ายังไงนะคะ อ่ะ ลองไปทำเนยละลายมาค่ะ เราก็ทาเนยซะก่อนรอบหนึ่งนะคะ เพื่อเป็นสิริมงคลนะคะ ตัดแป้งพายตามที่เราต้องการนะคะ อุ๊ย ลองดู เท่าไม่เท่าไม่รู้ โอ้ยดูใน YouTube แบบเลิศอ่ะ นี่มันยังไง นี่มันยังไง นี่ค่ะ แล้วเราก็เอาแป้งพัฟสำเร็จรูปนะคะ ไม่ได้ทำเองนะคะ ไส้กรอกก็ซื้อค่ะ ม้วนเนี่ยแหละฝีมือ ม้วนไปเลย อืม รอดแหละ ดูดีอยู่นะ นี่นะคะ คือตอนแรกนะ เอาตรงๆนะ ดูใน YouTube ว่าจะทำลายนู้นลายนี้ ม้วนแหละ เอาแบบนี้ back to basic นะคะ ก็น่ารักนะ ดูมีความหวังค่ะ นี่คือก่อนอบ นี่คืออันที่ดิฉันทำผิดนะคะ ก็อาจจะเป็นน้องมัมมี่ได้ เสร็จแล้วค่ะ เราก็จะมาตีไข่นะคะ เพื่อที่จะได้ทาเขาให้เวลาอบออกมาสวยๆเลยจ้า ทาเนยก่อนสักนิดนึงนะคะ ให้หอมๆอ่ะ ชอบ ลืมค่ะ เอามาใส่ถาดเลยค่ะ จะได้อบง่ายๆเลยนะคะ ทาไข่ลงไปให้ทั่วเลยนะคะ สีจะได้สวยๆจ้า เดี๋ยวเราลองอบนะคะ คราวนี้ใช้ไฟหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสักห้านาทีก่อน โอเค แต่เราจะติดตามเฝ้าดูเธอตลอดเวลา บอกเลย เฮ้ย สำเร็จค่ะรอดนะคะ แต่ว่าที่เราฝันไว้จินตนาการนะคะ <laughs> ระเนระนาด ดิฉันได้ปลาหมึกมาตัวหนึ่งด้วย เฮ้ย น้องน่ารัก คราวหน้าจะทำพัฟปลาหมึก มัมมี่อยู่ไหนเนี่ย อ๋อ มัมมี่อยู่นี่ค่ะ อ๋อ ร้อนร้อนร้อน น่าหอมนะทุกคน ก็ใช้ได้ เดี๋ยวรอให้เขาเย็นสักนิดนึงนะคะ เสิร์ฟเลยนะคะ น่ารักน่ารัก ยังไงก็ลองทำกันดูนะคะ อร่อยง่ายๆสำเร็จรูปไปเลยค่ะ คิดว่าจะไปทำแป้งพัฟเอง ฝึกม้วนก่อน เยเบคอน ขอร้อง ส่วนเมนูของหวานนะคะ เดี๋ยวเราไปติดตามคลิปหน้าดีกว่า รอดไม่รอด บาย